สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ พบกับครูเบนค่ะ วันนี้นะคะ ครูเบนจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เราจะมาเล่นเกมทางคณิตศาสตร์กันนะคะเด็กๆ มีชื่อเกมว่าเกมนับลบบ้านน้อยค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆ แค่ชื่อก็น่าไปเล่นแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ เกตที่รูปภาพนะคะ ตัวอย่างอันแรกนะคะเด็กๆ ตัวอย่างข้อแรกนะคะ เขาให้รูปภาพบ้านมาทั้งหมด หก หลังใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราก็ใส่เลขหกไปที่ช่องแรกค่ะ และลบกับ สาม ก็แสดงว่าหกหลังนี้เราจะต้องตัดออกไปสามหลังนะคะ หลังไหนที่เราจะตัดนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆกากบาททับบ้านไปเลยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาหาผลลัพธ์ของการลบในครั้งนี้กันค่ะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะ หก ลบ สาม เดี๋ยวเรามาทวนกันก่อนดีกว่าว่าการลบคืออะไรนะคะ การลบนะคะเด็กๆ คือการลดจำนวนของสิ่งของสองกลุ่มที่นำมารวมกันแล้ว มีจำนวนที่น้อยลงนั่นเองค่ะ การลบคือการลดจำนวนลงนะคะ ก็แสดงว่าตอนแรกมีบ้านอยู่หกหลัง และเรากากบาทออกไปสามหลัง เพราะฉะนั้นเราจะเหลือบ้านทั้งหมดกี่หลังคะเด็กๆ สามหลังนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อสองและทำไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ มีบ้านทั้งหมดกี่หลังคะข้อสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ช่องแรกเราใส่เลขเจ็ดค่ะ มีอยู่เจ็ดหลัง ลบออกไปสามหลัง ให้เด็กๆสามารถใช้นิ้วช่วยได้นะคะ ระหว่างที่เด็กๆเรียนกับคุณครูนะ ยกขึ้นมาเจ็ดนิ้วค่ะเด็กๆ และลดบ้านลงไปสามหลัง เพราะฉะนั้นข้อนี้จะเหลือบ้านทั้งหมดกี่หลังคะ สี่หลังนั่นเอง ต่อมานะคะเด็กๆ เราจะมาดูข้อที่สามกันค่ะ มีบ้านทั้งหมดกี่หลังคะเด็กๆ เด็กๆลองนับในภาพสิ เก่งมากค่ะ มีทั้งหมดแปดหลังนะคะ เราชูนิ้วขึ้นมาเลยแปดนิ้ว เปรียบเสมือนว่าเป็นบ้านนะคะ มีทั้งหมดแปดหลัง ลบออกไปกี่หลังคะเด็กๆ ลบออกไปสามหลังนะคะ แสดงว่าข้อนี้เหลือบ้านกี่หลังคะเด็กๆ ห้าหลังนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆได้คำตอบเหมือนกับคุณครูเบนหรือเปล่านะ เด็กๆต้องคิดตามไปด้วยนะคะ เด็กๆจะได้เข้าใจเกี่ยวกับการลดจำนวนนะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ มีบ้านทั้งหมดกี่หลังคะเด็กๆ เด็กๆนับเองนะคะ เฉลยแล้วนะ มีบ้านทั้งหมดเก้าหลังนั่นเองค่ะ มีบ้านอยู่เก้าหลัง ชูนิ้วขึ้นมาเก้านิ้วค่ะเด็กๆ และลบออกไปสี่หลัง แสดงว่าเหลือบ้านทั้งหมดกี่หลังคะเด็กๆ เฉลยแล้วนะ เหลือบ้านทั้งหมดห้าหลังนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูใบงานกันค่ะ ให้เด็กๆสังเกตที่ใบงานของเด็กๆนะคะ เพราะว่าเหมือนกับใบงานของคุณครูเลย ใบงานอันนี้นะคะเด็กๆ จะให้เด็กๆเนี่ย นำสีนะคะจากผลลัพธ์ที่เด็กๆได้มาระบายให้ถูกกับเลขผลลัพธ์นั้นนะคะ เช่น ข้อแรกนะคะ ในก้อนเมฆข้อแรก สี่ลบออกหนึ่งเหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ สามใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้สามนี้นะคะเด็กๆ เรามาหาเลขสามภายในบ้านค่ะ เลขสามนี้นะคะ เราจะระบายด้วยสี แดงนั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ ให้เด็กๆดูสีจากภาพตัวอย่างของคุณครูนะ และเด็กๆนำไประบายในภาพของเด็กๆให้สวยงามนะคะ ต่อไปค่ะ ก้อนเมฆก้อนที่สอง มีอยู่สาม ลบออกไปหนึ่ง จะเหลือเท่าไหร่คะ สองนั่นเอง เรามาดูเลขสองในภาพค่ะ เลขสองให้ระบายสีเหลืองนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ก้อนเมฆก้อนที่สาม มีอยู่เจ็ด ลบออกไปสอง เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ ห้านั่นเอง ให้เด็กๆหาเลขห้าในภาพใบงานค่ะ อยู่ที่ต้นไม้ใช่ไหมคะ ให้ระบายสีน้ำตาลนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ก้อนเมฆก้อนที่สี่ มีอยู่เก้า ลบออกไปสอง เหลือเท่าไหร่คะ เจ็ดนั่นเองเก่งมากเลยค่ะให้เด็กๆหาเลขเจ็ดในภาพนะคะเลขเจ็ดให้ระบายสีชมพูค่ะต่อไปนะคะใบงานใบที่ก้อนเมฆก้อนที่สี่นะคะมีอยู่สิบ ลบออกไปสองเหลือเท่าไหร่คะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะเหลือแปดนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเลขแปด ในภาพบ้านนะคะระบายสีอะไร ระบายสีส้มนะคะเด็กๆต่อไปค่ะก้อนเมฆก้อนที่หกแล้ว มีอยู่ห้าลบออกไปหนึ่งเหลือเท่าไหร่คะ สี่นั่นเองเก่งมากเลยค่ะให้เด็กๆดูเลขสี่ในภาพนะคะให้เด็กๆระบายสี เขียวค่ะจะเป็นเขียวอ่อนหรือเขียวเข้มก็ได้นะคะตามจินตนาการของเด็กๆเลยต่อไปค่ะก้อนเมฆต่อไป มีอยู่แปด แปด แปดลบออกไปสองเหลือ หกนั่นเองค่ะเก่งมากเลยค่ะเลขหกนะคะให้ระบายสีม่วงค่ะเด็กๆและก้อนเมฆก้อนสุดท้ายนะคะมีอยู่สองลบออกไปหนึ่งเหลือ หนึ่งนะคะเลขหนึ่งให้ระบายสีน้ำเงินค่ะ รูปภาพนอกนั้นนะคะเด็กๆที่ไม่มีตัวเลขนะคะเช่นไก่เช่นสุนัขหรือโอ่งบัวนะคะให้เด็กๆระบายสีตกแต่งภาพที่เหลือนะคะตามสีจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆครูเบนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะให้เด็กๆระบายสีใบงานอย่างสนุกสนานเลยนะ